อีเซนอย่าไป
อีหลี
มีข่าวนั้น ที่มันไม่กล้าเพราะหลุด
เฮ้ยเฮ้ย
หรือว่าที่เขาขายวัวขายอะไร อ๋อ
เปิดเห็นจะไม่ดู
มันไป มันเหมือนไปมั่วแบบคนที่ผิดอะ คุยกับตำรวจทีนี้ตำรวจพาไปสอบปากคำโดนจับเลย
แม่เหรอ17 ล้าน คุยกับผม
เอ๊ะ
เกลียดไหม
แพนเค้กกล้วยให้เจเดน
นี่อัน
มีกล้วยใส่นิดหน่อยบ่ต้องใส่หลาย
ไอ้ที่ติ๊กPK ไป
มีใคร PK ไม่มีบ่มีผู้ใดอยาก PK กับน้ำหนามดอก
ผู้ใดอยาก PK กับไอซิติก
ไอ้ที่ติ๊ก PK บ่
PK กับผู้ใด
กับพี่เจนนี่
พี่เจนี่
Yes.
นี่หนึ่ง
ไอซิติกอยาก PK กับอาบัง
คนดู 60
ฮะ
190,000
อาบัง
คนดู65นะเห็นไหมแคปหน้าจอไว้ ปกติคนดูเยอะนะนี่ เนี่ย1,000 2,000 2,000
You want more pancake?
คนติดตามเท่าไหร่ 300,000 เกือบ 300,000 คนดู65 TikTok มันเป็นอะไรเนี่ย
เจเดน
แบบว่า
You want pancake now? นี่แพนเค้กกล้วย
แพนเค้กควยอย่าง
กล้วยกล้วยบ่เป็น
กล้วย
แพนเค้กควยแบบ
แพนเค้กกล้วย
กล้วย
แพนเค้กกล้วยกล้วยบ่เป็นกล้วยเป็นกล้วย
ว่าจะไม่ให้เด็กชายนี่กินนมแล้วนะเนี่ยว่าจะไม่ให้มันกินนมแม่แล้วนะเนี่ย
อาบัง like นางบีมากๆอีหลีนางบีมักกินโรตีกับอาบังเบิ่งหมู่เจ้าเจเดนกินนมนางบีเบิ่ง
ลูกบ่ได้อยากได้ ลูกกินนมลูกสินอนแล้วบักฮา
ปากหวานมากมาก ว้าวดีมาก ปากหวาน
ปากอ้วน
บ่เป็นอ้วนเป็นหวาน
กูได้ยินมึงมาปากอ้วน
ปากอ้วน ปากหวาน เออ
ไอ้ติ๊กให้ไอ้ติ๊กมากนั่นบีให้บอกจังได
ที่รัก เป็นผัวที่รัก
Let some butter because I need to cook more about banana.
I did already.
Let it.
I put banana.
I say let it. I want to do by myself.
I already mixed the.
มึงอย่าเว้า
เนาะ
Listen me, the banana is already in there.
I know, but let it. I want to mix some different more. บักหวย
เป็นเฮียอะไร
มึงมาบอกใกล้ๆกูนี่มา เนาะ พอหนูนี่ไม่รู้เรื่องสักเถียง
นี่
เออนั่นมึงเห็นบอลูกว่า
เนาะ มึงลูกบอกมึงอย่าว่าอะไรกับพ่ออย่างซี่
มึงอย่าสิมาเว่า
ในบ้านดิ
Hello.
ไปพบกันมา
เจเดน
ไอ้เครื่องตัดหญ้า
เจเจเดน เจเดน Daddy.
มาตัดนี่ก่อนมาเดี๋ยวเราจะเอา
เอา
กับซ้ายใส่
เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะติดไป
นั่นเลยเอามาใส่
มันเป็นหูเดี๋ยวต้นไม้มันสิเน่าหากมันขัง
ผมคุยคุณผมอะไรผมบ่เลิกนั้น
อันไหน
ผมที่ตายนะ
ดินมันในนี่เกิน
ไม่เขาผมมันลึกดอก
อืม
มันถมลึกก็ไม่ได้เด้ถมลึกมันตายดินมันหุ้ม
จะหากมัน
อืมงำงำงำ
ขึ้นฟ้า
เออมัน
งำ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 
เดี๋ยวเขามาเคลมให้
อืมงำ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 
เรายัง
ปาดคนเบิ่งพันเก่าสุดยอดเลย
อืมงำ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 
แล้วว่าอย่างก็
มาตัดหญ้าให้อาลาก่อนอาลาจะเอานั่น
Point Jaden?
นี่ผมนี่
เมนอาลาจะเอาซ้ายกับอันนี้
Jaden?
มาใส่
Ano tadi?
กับหิน
Oh. Mm.
กูสิเฮ็ดแซ่บๆกูบ่เฮ็ดคือแบบติ๊กหรอก
Come here is the last one.
เวท ไปมึงจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวกูทำ
อ่ะมึงสิเฮ็ดอะไร มึงสิเฮ็ดอีหยังใส่กล้วย อย่าใส่ผงชูรสอย่าใส่น้ำตาลหลายๆเด้อ
กูสิเฮ็ดกินของกูเองติ๊ก
อย่าใส่บักปีกเด้อ เบิ่งลูกบอกแซ่บ มันเกยบักพ่อแซ่บมาก ใส่อยู่ปากเสมอ
แซ่บนอแตก
แซ่บอีหลี
กูสิเฮ็ดคือผัวกูสอนน่ะ
เอ๊ะ ผัวมึงเป็นคู่
เออ บักบังเนี่ยผัวกูนะ
อวัง
อืม
เอามึงสิเฮ็ดโรตี
เฮ็ดโรตีขาย
เออเจเดนน้อย
นะ
ดอนเดนเดน
นี่เบอร์เนาะ
ใช่ครับ อ่า
ซุ่มไปเก็บเห็ดเป็นยังไงน้อ
ที่ลูกหมาก
แสดงว่าบ่ได้
ได้บ่
ลูกชอบมาก
ฉันได้กลับแล้วแหละ
Be still on เด้อ กูบ่เฮ็ดคือมึง